สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก ลำปาง เอฟ ซี พ่ายกับด้านเมืองทองยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อห้า ถูกแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะด้านหนองบัวพิชยะไป สามประตูต่อหนึ่ง นครราชสีมามาสด้าพ่ายกับทางด้าน พี ที ประจวบไป หนึ่งประตูต่อสอง และราชบุรี เอฟ ซี พ่ายกับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อสอง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสอง ตราด เอฟ ซี เอาชนะด้านอยุธยายูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ เชียงใหม่ เอฟ ซี เอาชนะด้านนครศรียูไนเต็ดไป สามประตูต่อสอง นครปฐมยูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านอุทัยธานี เอฟ ซี ไป ศูนย์ประตูต่อสาม และสมุทรปราการซิตี้พ่ายกับทางด้านกระบี่ เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อสอง <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูลเสมอเชลซีไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ บอร์นมัธเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เลสเตอร์ซิตี้เสมอไบรตันไป สองประตูต่อสอง เซาท์แฮมป์ตันพ่ายกับทางด้านแอสตันวิลล่าไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เอาชนะเอเวอร์ตันไป สองประตูต่อศูนย์ และคริสตัลพาเลซเสมอนิวคาสเซิลไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ โคเวนทรีพ่ายกับด้านนอริชซิตี้ไป สองประตูต่อสี่ เบอร์มิงแฮมนะครับพ่ายกับด้านเบสตันไป หนึ่งประตูต่อสอง บริสตอลซิตี้เสมอแบล็กเบิร์นไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง คาร์ดิฟพ่ายกับด้านมิลวอลไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ควีนพาร์คเสมอสวอนซีไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สโต๊กซิตี้เอาชนะด้านเรดดิ้งไป สี่ประตูต่อศูนย์ วัตฟอร์ดเสมอรอตเธอร์แฮมไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และวีแกนพ่ายกับด้านลูตันทาวน์ไป ศูนย์ประตูต่อสอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะด้านฮอฟเฟนไฮม์ไป สามประตูต่อหนึ่ง ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะด้านชาลเก้ศูนย์สี่ไป สามประตูต่อศูนย์ วอล์กบวกเอาชนะด้านไฟบวกไป หกประตูต่อศูนย์ โบคุมเอาชนะด้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป สามประตูต่อหนึ่ง สตุตการ์ดเสมอไมน์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และโคโลนเอาชนะด้านแวร์เดอร์เบเมนไป เจ็ดประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของกัลโช่เซเรียบีอิตาลี เบเวนโตพ่ายกับด้านเจโนไป หนึ่งประตูต่อสอง โคโมเสมอปีซ่าไป สองประตูต่อสอง โมเดนาเอาชนะด้านโกเซนซ่าไป สองประตูต่อศูนย์ ปาม่าเอาชนะด้านเปรูจาไป สองประตูต่อศูนย์ เรจิน่าเอาชนะด้านเตนาน่าไป สองประตูต่อหนึ่ง สเปาเสมออาร์โคลีไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เวเนเซียพ่ายกับด้านชูติโรสไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และเซนตาเดล่านะครับเสมอกายาลีไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ ดอร์เดนนะครับเสมอเทสตาไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เอ็น เอ ซี ไนมาเกนเอาชนะด้านเอมเมนไป สามประตูต่อหนึ่ง พี เอส วี ไอเฟนเอาชนะด้านวินเทจไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ และคัมบูนะครับพ่ายกับด้านสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไป ศูนย์ประตูต่อสาม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเอาชนะด้านอิปสวิชไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ดาร์บี้เคาน์ตี้เอาชนะด้านโบลตันวันเดอร์เลอร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เชฟฟิลด์เวนเดย์เอาชนะด้านพีวูดทาวน์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ชูบิลลี่ทาวน์เอาชนะด้านแคมบริดจ์ยูไนเต็ดไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง พีมัตอาไกเอาชนะด้านเชอร์เนมทาวน์ไป สี่ ประตูต่อสอง ฟอเรนต์กรีนโรเวอร์พ่ายกับทางด้านมิตันคินดอนไป หนึ่ง ประตูต่อสอง บาร์ลี่นะครับเอาชนะด้านเอ็กคิงตันสเตดี้ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง และพอร์ตสมัตนะครับเอาชนะด้านเอ็กเชสเตอร์ซิตี้ไป สอง ประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเฟรนช์คัพหรือกุยเดอฟองนะครับ แคมบายโซนะครับพ่ายกับด้านโอลิมปิกลียงไป ศูนย์ ประตูต่อสาม บาสเตียเสมอลาลียองไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เลออบีเยนะครับพ่ายกับด้านแรงไป ศูนย์ ประตูต่อสาม แกรสนะครับเสมอโรเดโอเวลอนไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ตูลูสเอาชนะทางด้านอายักซิโอไป สอง ประตูต่อศูนย์ พาเบนเนตนะครับพ่ายกับทางด้านเกอร์นอฟไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ซามาเรียเลส เอฟ ซี นะครับพ่ายกับทางด้านปารีส เอฟ ซี ไป ศูนย์ ประตูต่อสี่ และโอลิมปิกสตาร์เบิร์กนะครับพ่ายกับทางด้านองเช่ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เวโรนาเอาชนะด้านเลเช่ไป สอง ประตูต่อศูนย์ ซาแลนิตาน่าพ่ายกับทางด้านนาโปลีไป ศูนย์ ประตูต่อสอง และฟิออเรนติน่าพ่ายกับทางด้านโตริโนไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปน มาลาก้าเสมอกับทางด้านปูกอสไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง บอนเฟราดิน่าพ่ายกับทางด้านเออิบาไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง กานาดาเอาชนะด้านอิซ่าไป สอง ประตูต่อศูนย์ และอาราเบสนะครับเอาชนะด้านลาซิ่งซันนันเดไป สาม ประตูต่อศูนย์ มาปิดท้ายกันด้วยลาลิก้าของสเปน ราโยเวกาโนพ่ายกับด้านเรียอันโซซิดัดไป ศูนย์ ประตูต่อสอง เอสปันยอนเอาชนะด้านเรียอันเบติสไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แอตเลติโกมาดริดเอาชนะด้านเรียบายาโดลิดไป สาม ประตูต่อศูนย์ และเซบีย่าเอาชนะด้านคาดิสไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ